น้อย มันคูดแต่ว่าบนหน้าจะสูนะ
ยัง บ่แกงสู่วาวสิได้พอสิได้เพิ่นกินซะก่อนมานี่ อังกะปูพี่น้องเอ้ย แกงใส่หมักบวบนะแต่ว่าเฮ็ดบดผมพี่น้องเอ้ย แกงใส่หมักบวบ แซ่บๆพี่น้องมา พี่น้องเอ้ยเราก็สิไปตำเจวซะก่อนมานี่ ตำเจวกับข้าวเบือน มีมีเพิ่นเข้ามาเลย
มีมันจะบัง
อืมแต่แซ่บ
ไข่เละกินบ่ก็จุงโอ้ย
ไข่พร้อมพี่น้องเอ้ยมันไข่ เห็ดบด ผักหอม อืมไข่มัน สวัสดีสวัสดีตอน ช่วยๆพี่น้องเมื่อชื่อสุขคนเนาะเมื่อนี้กะเมสิไม่ได้กะได้พาพี่พี่น้องเข้าป่าสะกอนพี่น้องเอ้ย เขาไปหาคุดกับปูแดงพอได้กินก่อนพี่น้องอืม ไปกะบ่ได้ไปผู้เดียวหรอกพี่น้องเอ้ยเมน้องกิบแล้วไปก่อนเด้อนะคอยกะเลยมาแบเกลือหมูเกลือเป็ดเกลือไก่มาส่งไอ้ไผ่ท่าอยู่แต่เทงอยู่น้ำบ่าวคำไผ่เพิ่นพี่น้องเอ้ยอืมเพราะว่าบ่าวคำไผ่เพิ่นกะบ่ได้ลงเฮียนมันนี่พี่น้องนายครูเพิ่นบ่ได้ลงนะก็เลยเอามาให้มาสวนนำแต่มี เอฟ ซี เพิ่นถามว่าบ่าวคำพองคือบ่ได้ลงเฮียนลงอยู่พี่น้องแต่ว่าช่วงนี้กะแม่สิได้กะบ่ได้ให้ลงพี่น้องเพราะว่า แม่สิบ่ได้กะ คิดฮอดเพิ่นพี่น้องเอ้ยอืมเพราะว่า ย่านเพิ่นลงเล่นน้ำเซนะพี่น้องแต่บ่าแล้วเกี่ยวเขาวเกี่ยวน้ำกะให้เพิ่นลงอีกพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่อนุบาลนั่นนะอืมเพราะว่าเพราะว่าเด็กน้อยช่วงนี้กะสิได้เล่นน้ำเซหลายพี่น้องเลยว่าเออเอามาน้ำดีกว่าพี่น้องอืมเดเพราะว่าเฮ็ดจังไดเนาะคนเฮาน่ะคือว่าเลยพี่น้องเอ้ย มากอะ มาให้คือเก่าเลยพี่น้องเด้ออืมสุภาพวัวภาวนายแม่สิได้กะสิได้เข้าป้าแล้วบัดนี้แม่สิได้ก็อยากขอขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ทุกคนเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดกำลังใจกดติดตามให้แม่สิได้เนาะแม่สิได้ก็ขอขอบคุณหลายๆไปไปพี่น้องเข้าป้าน้ำกันเริ่มแม่น้องจิ๊บแล้วก็ไปก่อนเลยเด้ ไปคุดฐานนะ คอยก็คือว่าเลยพี่น้องเอ้ย คนเบียกหลาย มายังเกือบหมูเกือบเป็ดเกือบไก่อีกพี่น้องเอ้ยอือ แล้วก็จึงได้ไป ไปเอิ้นเบิ่งเพิ่นก่อนว่าเพิ่นอยู่ไสนะ พอได้อยู่ได้กินนี่พี่น้องเอ้ย กันเฮาสิซื้อก็คือว่าพี่น้อง เครื่องมันแพงเนี่ยนี่พี่น้องเอ้ย เฮาต้องหาอยู่หากินอันที่เฮาหาได้นะ อืม คือแม่สิได้เว้าเนาะว่า เพราะว่าครอบครัวแม่สิได้หลายคนเก็บใบส่งบ่าวศรีวิไลเพิ่นเข้าโรงเรียนเพราะว่าเพิ่นฮอดมหนึ่งเด้พี่น้องเอ้ย อืมคอยกันเนาะ กะประหยัดไปน้ำนะ นี่หูมันก็ เห็นได้ได้หูกระปูลงเลย พอแม่น้องกิบแต่หาเสียงแม่น้องกิบเพิ่นเว้า
อีสาน
นี่พี่น้องจกจกกระปูจน มือแตกมือเตนโอ้ยจะแม่นเนาะ จกหูมันน่ะนะเห็นดงอยู่โชนมันนี่นะ
ใช่ไหมบี
ฮะ ของข่อยคือเลิกแท้ๆ
น้อย
หืม
มันคูดแต่ว่าบนหน้าจะสูนะ
ยัง
ออกมานี่บอกคูดน้องก็บ่ให้บอก
พูดไปแล้ว ว้าว คือหูใหญ่เหรอวะ ผมใจหูใหญ่เนาะ ป้าโต โธ่ งามนี่มันสิเด็กดิ
บ่แม่นได้ไดนี่ใดเสือละฉันอยู่ไหนนี่
โธ่ เสือสิบคุดได้นี่เลย
ไงกระรอกกระเดี่ยวนี้นี่
ง่ายแต่ง่ายว่าบ่
โอ้ย รอบรอบ
แม่น้องกิ๊บเป็นบ่เสือ
เนาะ กว้างออกกว้างออก
เนาะ บอกเลยว่าเสือเสือยังจะไปอยู่ ตัวแม่ เอาตามานำคือพ่อน้ำใหม่พ่อเฮ็ด พ่อไปเก็บเก็บเก็บหอนใช่ โอ้ โอ้ตัวแม่ แน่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  ซ่อนพี่น้องเอ้ย ได้ซ่อนน้ำเขาเลย ซ่อนมีน้องกินเพิ่นมาซ่อนมาหันได้ซ่อนได้นี่ ตัวผู้กับตัวแม่โอ้ อืม จะได้หลายเติบอยู่ดอก ขุดเบิ่งคนมามีอยู่ ฮะ ลองยัง ยังมาอือ บ่มี เรากลัวสิปลูกอยู่ ปลูกหมักผัก เราเรียกปลูกเครื่องพี่น้อง ที่อุทาน เลือกได้ งามเลยมันสีสีเล็กๆแน่จักหน่อย เห็นนี่แหละ ชอบ ชอบพี่น้อง เสียแม่น้องกิ๊บเพิ่นหักอ่ะ ออกบนนี้เด้อ นี่ ออกมาแล้วแต่ป้าพี่น้องเอ้ย ออกไปเทียงก่อน ผลกระตกเงียบเงียบเงียบ แม่น้องกิ๊บเพิ่นไปเฮ็ดกินก่อนอยู่แต่เทียงพี่น้องเอ้ย ข่อยก็สิมาเฮ็ดกินมาแดงผู้หลายแต่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าพี่น้องข่อยก็สิเมื่อแกงมื้อแดงพุ่นได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าแม่สิได้ก็ได้กินข้าวเลยเนาะแม่น้องกิ๊บดอกแกงกับปูแดงอยู่เถียงหั่นน่ะ
หอย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ด
อืม เมื่อแกงสู่บ่าวสิได้พอสิได้เพิ่นกินซะก่อนมานี่ อืมบ่าวคำไผเพิ่นสินับมาได้จักโต
หนึ่งตัว
ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย
สองตัว สาม ตัว สี่ สี่ตัว
นี่พี่น้องหลังจากที่แม่สไลได้มาแต่หากินเลยพี่น้องเอ้ยมาแต่ขุดกับปูแดงนะ แม่สไลกะสิมาขุดขุมปูหมักแตงหมักทั่วสะก่อนเนาะ แต่ว่ามันย่านี่ก็ฝนตกอยู่พี่น้องเอ้ย อืมแต่ว่ากระปูก็คือแม่สไลเบาเนาะเอามื่อกินไปแดงพี่น้องเอ้ยแม่น้องกิบดอกแกงอยู่พี่ละนะ ข่อยก็ได้เอามือสู้พอสิไลกับเบาสิไลเพิ่นกินไปแดงสะก่อนเฮ็ดเบียกสะก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ หันเพิ่นกระเด็นไก่นะไก่ก็ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเบาคำพงเพิ่นเล่นนะ ไก่คือว่าข่อยเลี้ยงไก่พันธุ์นะพี่น้องมันเหลือสี่ตัวหนึ่งข่อยก็ปล่อยเพิ่นกินปวกข่อยคุดนะพี่น้องเอ้ย อืม เพิ่นออกแต่ตะนางนะเพิ่นบินออกไล่เด้ เงียบออกเงียบออกเงียบออก คือว่าเพิ่นมาอยู่พี่น้องเอ้ยให้ไผเพิ่น อากาศมันหนาวพี่น้องเอ้ย
ได้เลือกตัวเรื่องเลยเลย
เอาสู้ปลูกแตงก่อนมัน เอาจะพุดไปไง
อะไรเอ่ย
อุ้ยมักเล่นแม่นี่ นี่ฮะสิเอา งานฉันพี่น้อง
เอาอะไรบ้างเนี่ย
เอ็ดลามันยาวเลยลูก
ไปเอาเชือกมาผูกมา เอาเชือกผูก
เล่นใกล้
เอาเชือกผูกไปขายปลาตัวหนึ่งมากูมากูจับกูจับ
อันนี้ก็บ่อยู่น้ำอายเอ้ย
ผูกเป็นว่า
คือว่าแหละฝนตก
กูจับเอา
ตกมังยาเนี่ย
บอกว่าเราผูกขา
อันเล่นใกล้เล่นกา ใกล้เงา
เกย
อ่ะอ่ะขวดขี้ดินออกเป็นขนาดนี่ นั่นขี้ได้ปลูกแตงใช่ไหม
แม่เอาวุธนะแม่
เออคุดก็จังคุดนะ เบิ่งก่อน
คนเริ่มใหม่ละ พูดแต่งไว้นะ
ปลูกแตงนี่เอาออกนี่ เอาละอ่ะ พี่น้องหลังจากที่เฮาขุดแล้วนะ ก็มาเอาขี้ดินขึ้นแบบนี้นี่ ขี้ดินขึ้นแบบนี้ ช่งขี้ดินเบาแล้วแล้วกะ ช่งมันเพียงแบบนี้นะ โอ้หักอันนี้ หักคือว่าหัก หญ้าคาพี่น้องเอ้ย ที่จะว่าดีหันดีนี่นะ ดูมันบอกพอดีก็เอาเสียมเสาะเสาะเอา เสียมเสาะออกเสาะออก โอ้ยฝนนี่กะ ตกเด้ออีกพี่น้องเอ้ย เพียง ย่านกระตกแห้งแห้ง เสียมเสาะอ่ะ อืมโตใหม่นะ โตใหม่นะ เฮ็ดเป็นคู่แบบนี้พี่น้องเออบอกให้น้ำมันไหลออกนะ ปลูกไว้ได้กินก็เอาพี่น้องเอ้ยขอกะ แต่ผลบ่ซะบ่ยากจะเทื่ออะไรเงี้ยแยะๆอยู่ ตามคลองมันนะ สีแดงอยู่ดอกขนาด ดูเห็ดก็แม่นดูได้กินพี่น้องเอ้ย เห็ดเพื่อให้ลูกกินก่อน เจ้าเห็ดอย่างบุญบันบุญบัน
ตายเอ้ยตาย มันตายมันมีทีที
โยกกันไก่เอ้ยไก่ ไก่มันมีสีขา ขี้ตีนลองมา
ตายเอ้ยตายตายมีทีที
มาทำหัวโผล่โผล่ นั่นนั้นอีก จะ อาจะให้มันลดหน่อยนึง
ไก่ไก่ ไอ้ที่ผมนอก
ขนาดนั้นพี่น้อง
เพราะคำผ่านผ่านไม่ต้น ไก่ไก่ไก่ตาคน ไว้ แล้วไว้
ในขนาดนึง โอ้ขนาดบ่าวคำไพ่เป็นปลูกคุดนี่กะ
ไว้ ไว้ไว้
แอคชั่น คุดขนาดแตงจักยังไง คุดถึงดาว คุดขนาดแตงคุณนั่นนี่กว่า ใช้คุดทัวคำไพ่ แม่บอกขุดลบไปลบมานะ นี่พี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าขนาดนะพี่น้องเอ้ยคุณแล้วนะ ก็สิปลูกแตงก่อนพ้นกระตกเนี่ยพาปลูกพี่น้องเอ้ย อืม ไม่เดียวพี่น้อง อืม ปลูกป้อมพ้นตกนี่แหละก็แต่ว่าตกเลยอยู่พ้นก็เอ้ย ค่าคืบ ไม่ว่าคำไพ่เป็นปูมันเป็นหมากลุก เฮาบ่ตรงหดก็ได้พี่น้องฝนตกเลยอยู่ จากเพิ่นได้เกลือเป็ดเดียวนะ เพิ่นก็มาปลูกแตงซอยยามมันค่ำ เดี๋ยวแล้วขนาดนึง
ปุ๊ถมแน่
ถมแน่ลูกถมแน่
ถมแน่ถมแม่ปุ๊
สีคือเขาพี่น้องเอ้ย มันน่าจะได้เป็น ผ้าเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ผ้าเฮ็ดผ้าทำ ได้ขึ้นมาจะสิได้เป็นเอง ผ้าเฮ็ดแต่ยังน้อย สีคือเขาลูก อืม อืม อืม
มันมันพอดีเบี้ยอะนะ คุณอามาดีไหม
อันที่จริงก็เฮาโฮดก่อนพี่น้องแต่ว่าฝนตกอยู่พี่น้องเอ้ย
หมดเลยแม่ หมดแล้ว
มาละ เอามาเบิ่งตัวน่ะส่งตัวน่ะ
หมดพอดีเบี้ย
ใช้อันนะจักมีด
ใช่สอง
ใช้สอง เอาบนหัน มาสิ อันนี้ก็จะเป็นแตง
เป็นสุ่ม
แตงอะไรพี่น้องเอ้ย แตงชุ่ม เอาชัวมันเที่ยเด้อเอา ดีแล้วใช่ไหม ขั่วไปแล้วจะปลูกอีก เอาใส่ลงเลย กูลงเลย คุณน้ำอายคุณแบ่งให้น้องเลย แบ่งให้น้อง
เดี๋ยวหนึ่ง เดี๋ยวหนึ่ง
โอ้ยมันก็เป็นตะพานอยู่บ่พี่น้อง นี่เฮียน้ำนะ
ผมได้
ทมน้อยๆเอ้ย เขาสิปลูก
บุบะ
ช่วยเฮ็ดเฮียก็รอ เห็น หลายคนปลูกพี่น้องช่วยกัน จังแล้วไว้ ปลูกแตงเด้อพี่น้องอันเด้อ แตง
เสือได้
ใช่แล้วบ่ สีของเขา
อุ้ย
ถมดีๆแน่โอ้ยลากเอ็ดบลูกเอ้ยลากเป็นเนี่ยนี่ อ่านตกมาอีแล้วพี่น้องเอ้ย รู้ตกอันนี้นี่ผลนี่กะ พี่พี่ พี่คอยเฮ็ดแล้วแล้วพี่ ตกมาแล้วผลนี่
นี่จะตายเอาเมดอีกอันนี้ เสือได้
ชุมพลกับกันปลูกแตง
หมดละ สบายดีป้าลูกสบายดีป้าลูก
ได้กะได้ปุ้มมักแตงแล้วได้พี่น้องเอ้ย แต่แม่สิได้กะบ่ได้โหยหรอกพักนะ มึงเนี่ยนะฝนตกแล้วพี่น้องแม่สิได้กะสิพักกันเมื่อก่อนเพราะว่ายันทางมันยากบ่าวคำพ้องเพิ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาพี่น้องเอ้ยขอกะ สิได้กะสิได้พักกันเมื่อได้พี่น้องเอ้ยอือค่ำเลยพี่น้องสงสัยมืดผลพี่น้องเอ้ยเมื่อสักก่อนพี่น้องมาพบกันเทื่อนเด้อ ฝนตกนี่ ลำบากอันนี้ จักตกไอ้เบื่อตกพอแต่ทางยาก ฝนนี่กันเนาะ พี่น้องตอนนี้กะแม่สิได้กะมาฮอดเรือนนะพี่น้องเอ้ยแม่สิได้กะพอสิได้ดอกกะซีได้แกงกระปูเส้นหมักบัวพี่น้องฝนตกพี่น้องเอ้ยทางมันยากขอยก็ได้คอยมานะจนมันค่ำนะพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องพอสิได้เพิ่นจะเข้าครัวเองเด้พี่น้องเอ้ยแม่นี่ เพิ่นสิแกงกระปูเอง
แม่
คือว่าเลยพี่น้องบางมือกะรับไปรับจ้าง บางมือก็เฮ็ดเบี้ยผู้เจ้าพี่น้องเอ้ย เราก็สิล้างกระปูพี่น้องเอ้ย แกงเส้นหมักบวบนะแต่ว่าเฮ็ดบดก็มีแต่ว่า แม่เราสิเขามากินน้ำพี่น้องเอ้ยเขาก็เลยบ่ได้ใส่เฮ็ดบดดอกค่ะ แบบว่าเขาเจ้ากินเฮ็ดบดบ่ได้พี่น้อง แบบว่าพิษพยาธิเขาเจ้าหั่นนะ อืม อ่ะผักหอมก็คอยเอามาแต่ให้ซอยเอามา บ้ามื้อนี้เราสิแกงแซ่บๆเด้พี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อเราไปคือว่าล่ะ คือว่าคือแม่สิได้ว่าเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า บางมื้อเราค่ำมานะเราก็เลยบ่ได้กินข้าวนำเจ้าค่อยเรามาเราก็กินน้ำดัง เราสิเอาเราบ่ได้แกงเบิดพี่น้องเราเอาไว้กินมื้ออื่น นี่เราล้างกับปูแดงพร้อมพี่น้องเอ้ย แกงใส่หมกบวบ แซ่บๆพี่น้องหมักบวบหอมซ้ำ
โอ้ยครบมือเลย
ปูครบมือ
พี่เดือดออกเลย
ไข่มัน ไข่กับปูแดงพี่น้อง นี่เราแกะแล้วพี่น้องเอ้ยเราก็สิปานหมักบวบใส่บัดนี้ เราจะเอาน้ำข้าวเบื่อลง จากนี้เราก็ปาดหมักบวบได้แล้วพี่น้องเอ้ยเราก็สิไปตำเจลสะก้อนมันนี่ ตำเจลกับข้าวเบื่อนะ เราก็ใส่น้ำข้าวเบื่อ มีมีเพิ่นเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วเขามากินข้าวน้ำ
เฮ้ยโอ้ย
เอาเอาอยู่หมู่ ฉันยังไม่รู้
ใส่ผักสะเงะเขาบ่ได้ใส่ผักอีตูพี่น้องเอ้ย ข่อยก็เลยเวลามานะมันค่ำก่อนพี่น้อง ผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะอืม งูไต่งูเนื้อเกลือเป็ดเกลือไก่พี่น้องเอ้ยข่อยก็
อ่ะพอพอพอ
ปลาแดกเฮ็ดเองพี่น้องปลาแดกนัวๆ
แล้วก็ตึกหัวนะคะ
โอ้
ขอมากมันนี่ ขอหน้าแม่
นัวๆพี่น้องเอ้ย
เจอเพิ่นนะ
ว้ายหอม
นานอยู่
เยอะเลย เมื่อที่นี่ไม่
มีมันจะบ้า ได้
อืมพี่น้องเป็นตาซุ้มเสพพี่น้อง นี่ เราก็จะเอาผักหอมใส่ เราก็สิคนนะบัดนี้
ไม่ได้
ว้ายหอม
แล้วก็ข้าวนะ
อืมเป็นตาซุ้มเสพพี่น้อง
โทรศัพท์โยไอ้โทรศัพท์โย มาหลังติดโทรศัพท์ เออ เออ พอพอ
เลิกดีใจกับบอล ได้ได้ได้นะ
ตัวพี่น้องเอ้ยมักตัวกะ คือว่าเอามานำเมนน้องกีบเพิ่นพี่น้องเอ้ย เราเวะให้แล้วนะ
ได้ดิ
ปีนี้ คือว่าเราพี่น้องเมสได้เขาก็ได้ขึ้นข้างพี่น้องเอ้ยมักทั่วกะ แล้วก็เอาหมกพริกใส่โคก
ได้อยู่เลย อันตลกนี่ดิอันตลกดิ
ไข่เละกินหม้อก็จุ่มโอ้ย
หมอก็สุกแล้วนะ
ตัวหน้าหลัง
มีแต่ผู้อยากกินเขาเลยพี่น้องเอ้ย
บอกรู้
พี่น้องมาได้แกงกระปูเลย แกงกระปูใส่มะบวบพี่น้องป้าดโต ไข่พร้อมพี่น้องเอ้ยมันไข่ เห็ดบด
นี่
ผักหอม
มา
อืมไข่มัน
เอ๊ะ
กันล้างมือกินข้าวพี่น้องเอ้ย
เออก็เออคือข้าวมามา
ไม่พอตูมีตู้กินข้าวน้ำบาสุนัข
เด้อพี่น้อง กินข้าวน้ำกันเด้อ
เดี๋ยวพอตูมีตู้กินข้าวน้ำบาบ้าง
ว้ายเป็นมุนกันพี่น้อง โอ้ย
เดี๋ยวนะทุกคน
เออเออเออคนน่ะเออเออเออ
เลอ
ลาดเอิญ
ฮะ
เออเออกินข้าวเออเออเออ
ไปเลย
อืมข้าว
แกงกระปูแดงมาเลยกินกูเลย
น้ำมักจะได้กับกูแดงอ่ะ แซ่บ อืมอ่าโต
เฮ้ยมันได้ดี
เอาเฮ้ย อืม
บิเลย
เด้อ เออเออแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
เวลา
แซ่บบ่
เดี๋ยวดูดู
กินก่อน
<laughs> ดูไอ้ผ่าน
ลงไปเด้อ
แซ่บเนาะ
ไปเด้อเฮ้ย
เออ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 เป่าดึงมาดู
ชิมแกงกระปูแดงก่อน
เฮ้ย
กินแซ่บ ตามพอ พอแล้วนะแม่สิได้ก็อยากขอขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่เขามาก็ได้กระแสก็กำลังใจ กดติดตามให้แม่สิได้เนาะแม่สิได้ก็ขอขอบคุณหลายๆคลิปนี้ก็พอสำหรับพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ